สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปี กับ จอห์นประจำวันที่ สิบ มีนาคม วันนี้เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม และพระธรรมมาระโกบทที่ สิบสอง ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ยี่สิบเจ็ด ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สิบเอ็ด รางวัลสำหรับการเชื่อฟัง ฉะนั้นท่านจงรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจงรักษาพระดำรัสสั่งกฎเกณฑ์กฎหมายและพระบัญญัติของพระองค์อยู่เสมอ ท่านทั้งหลายจงตระหนักในวันนี้เถิด เพราะข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวกับลูกหลานของพวกท่าน ผู้ไม่ได้เห็นการตีสอนของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ผู้ไม่เห็นการตีสอนของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์และพระกรที่เหยียดออกของพระองค์ รวมทั้งหมายสำคัญและพระราชกิจของพระองค์ซึ่งพระองค์ทรงกระทำในอียิปต์ต่อฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์และต่อแผ่นดินทั้งสิ้นของท่าน ซึ่งพระองค์ทรงทำต่อกองทัพอียิปต์ต่อม้าของเขาต่อรถรบของเขาเมื่อพระองค์ทรงทำให้น้ำในทะเลแดงท่ามกลางพวกเขาเมื่อเขาไล่ติดตามพวกท่านและที่พระยาเวห์ทรงทำลายทั้งหลายจนทุกวันนี้ และสิ่งที่พระองค์ทรงทำแก่พวกท่านในถิ่นทุรกันดารจนพวกท่านมาถึงสถานที่นี้ และสิ่งที่ทรงทำต่อดาธาน และอาบีรัมบุตรของเอลีอับบุตรชายของรูเบน คือแผ่นดินได้อ้าปากกลืนพวกเขาไปทั้งครอบครัวเต็นท์และสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่ติดตามเขาไปท่ามกลางคนอิสราเอลทั้งสิ้น เพราะในตาของท่านทั้งหลายได้เห็นพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ทั้งสิ้นของพระยาเวห์ซึ่งพระองค์ทรงกระทำนั้น ดังนั้นท่านทั้งหลายจงรักษาพระบัญญัติทั้งสิ้น ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ เพื่อท่านทั้งหลายจะเข้มแข็งและเข้ายึดครองแผ่นดิน ซึ่งพวกท่านกำลังจะข้ามไปยึดครองนั้น และเพื่อพวกท่านจะมีชีวิตยืนยาวนานในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงปริญาณแก่บรรพบุรุษของพวกท่านว่าจะให้แก่พวกเขา และเชื้อสายของเขาจะเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ เพราะว่าแผ่นดินซึ่งท่านกำลังเข้าไปยึดครองนั้นไม่เหมือนแผ่นดินในอียิปต์ซึ่งพวกท่านได้จากมาในที่นั่นพวกท่านหว่านพืชและเอาเท้ารดน้ำเหมือนกับเป็นสวนผัก แต่แผ่นดินซึ่งพวกท่านกำลังเข้าไปยึดครองนั้นเป็นแผ่นดินที่มีเนินเขาและหุบเขา ซึ่งมีน้ำฝนจากฟ้ารดอยู่ เป็นแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงดูแล พระเนตรของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านอยู่เหนือแผ่นดินนั้นอยู่เสมอ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นปี ถ้าท่านทั้งหลายจะเชื่อฟังตามบัญญัติของข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ ให้รักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งหลาย และปรนนิบัติพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของท่าน เราจะให้ฝนตกบนแผ่นดินของพวกเจ้าตามฤดูกาล คือฝนต้นฤดูและฝนชุกปลายฤดู เพื่อเราจะเก็บเกี่ยวข้าวเหล้าองุ่นใหม่และน้ำมันของเจ้า และเราจะให้หญ้าในทุ่งสำหรับฝูงสัตว์ของเจ้า และเจ้าจะได้รับประทานจนอิ่ม จงระวังตัวอย่าให้จิตใจของท่านทั้งหลายลุ่มหลงและหันเหไปปฏิบัตินมัสการพระอื่นๆ พระยาเวห์ จะทรงกริ้วพวกท่านทรงปิดฟ้าสวรรค์ไม่ให้ฝนตกและแผ่นดินก็ไม่งอกพืชผลและท่านทั้งหลายจะพินาศจากแผ่นดินดีซึ่งพระยาเวห์ประทานแก่ท่านนั้นอย่างรวดเร็วจงเอาถ้อยคำเหล่านี้ผูกไว้ที่มือของท่านเป็นหมายสำคัญและคาดไว้ที่หน้าผากของท่านเป็นสัญลักษณ์และพวกท่านจงสอนถ้อยคำเหล่านี้แก่บุตรหลานของท่านจงพูดถึงถ้อยคำเหล่านี้เมื่อท่านอยู่ในบ้านเมื่อท่านอยู่เดินตามทางเมื่อท่านนอนลงหรือลุกขึ้นท่านจงเขียนคำเหล่านี้ไว้ที่เสาประตูบ้านและที่ประตูของท่านเพื่ออายุของพวกท่านและอายุของบุตรหลานของพวกท่านจะได้ยืนนานบนแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงปริญาณที่จะประทานแก่บรรพบุรุษของท่านตราบที่ฟ้าสวรรค์อยู่เหนือโลกเพราะถ้าพวกท่านระวังที่จะทำตามพระบัญญัติทั้งปวงซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านคือรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านดำเนินในทางทั้งสิ้นของพระองค์และติดสนิทกับพระองค์แล้วพระยาเวห์จะทรงขับไล่ประชาชาติทั้งสิ้นเหล่านี้ให้ออกพ้นหน้าท่านทั้งหลายและท่านจะเข้ายึดครองแผ่นดินของประชาชาติที่ใหญ่กว่าและมีกำลังมากกว่าท่านทุกที่ที่ฝ่าเท้าของพวกท่านเหยียบลงจะเป็นของท่านอาณาเขตของท่านจะเริ่มจากถิ่นทุรกันดารไปจนถึงเลบานอนและจากแม่น้ำคือแม่น้ำยูเฟรติสไปถึงถึงทะเลตะวันตก ไม่มีใครสามารถยืนหยัดต่อสู้พวกท่านได้พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงทำให้พวกท่านเป็นที่เกรงขามและตกใจกลัวของแผ่นดินที่ท่านจะไปเหยียบย่ำตามที่ทรงสัญญาไว้ดูสิวันนี้ข้าพเจ้าได้นำคำอวยพรและคำสาปแช่งมาไว้ตรงหน้าท่านทั้งหลายเป็นคำอวยพรถ้าพวกท่านเชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้เป็นคำสาปแช่งถ้าท่านไม่เชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านแต่หันเหไปจากทางซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ไปติดตามพระอื่นซึ่งท่านไม่รู้จักและเมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงนำท่านเข้าไปในแผ่นดินซึ่งท่านเข้าไปยึดครองนั้นท่านจงตั้งคำอวยพรไว้บนภูเขาเกริซิมและตั้งคำสาปแช่งไว้บนภูเขาเอบาภูเขาเหล่านี้อยู่ฟากแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้นในทิศทางตะวันตกในแผ่นดินคานาอัน ผู้อาศัยอยู่ที่ราบอยู่ตรงหน้ากิลกาลข้างหมู่ต้นโอ๊กที่โมเรไม่ใช่หรือเพราะพวกท่านจะต้องข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปยึดครองแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านเมื่อท่านยึดครองและอาศัยในแผ่นดินนั้นท่านจงระวังที่จะทำตามกฎเกณฑ์และกฎหมายทั้งสิ้นซึ่งข้าพเจ้าได้ไว้ต่อหน้าท่านทั้งหลายในวันนี้เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบสองแท่นบูชาของคนต่างด้าวต้องถูกทำลาย ต่อไปนี้เป็นกฎเกณฑ์และกฎหมายซึ่งพวกท่านจะต้องระวังที่จะทำตามในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านประทานให้ท่านยึดครองตลอดวันคืนที่ท่านมีชีวิตอยู่ในโลกพวกท่านจงทำลายสถานที่ทุกแห่งซึ่งประชาชาติที่ท่านขับไล่ไปนั้นใช้เป็นที่ปรนนิบัติพระของเขาซึ่งอยู่บนภูเขาสูงและบนเนินเขาและใต้ต้นไม้เขียวสดทุกต้นท่านจงรื้อแท่นบูชาของพวกเขาและทุบเสาศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาให้แตกเป็นชิ้นๆและเผาบรรดาเสาเอเชราของเขาด้วยไฟท่านจงฟันทำลายรูปแกะสลักซึ่งเป็นรูปพระของเขาเสียและลบชื่อของพระเหล่านั้นออกไปจากที่นั่นห้ามทำอย่างนั้นต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านท่านจงแสวงหาและเข้าไปยังสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเลือกจากเขตแดนของทุกเผ่าของท่านเพื่อสถาปนาพระนามของพระองค์ไว้ให้เป็นที่ประทับของพระองค์และท่านทั้งหลายจงนำเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องบูชาของท่านไปที่นั่นทั้งทสางและเครื่องถวายเครื่องบูชาแก้บนเครื่องบูชาตามสมัครใจและผล รุ่นแรกที่ได้จากโคโคและฝูงแพะแกะท่านทั้งหลายจึงรับประทานที่นั่นเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งท่านและครอบครัวของท่านจงยินดีในยินดีในกิจการทั้งสิ้นซึ่งท่านได้ทำนั้นซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงอวยพรท่านห้ามทำตามสิ่งสารพัดที่พวกพวกเราทำที่นี่ทุกวันนี้คือต่างทำตามสิ่งที่ตาของตัวเองเห็นว่าถูกต้องเพราะพวกท่านยังไปไม่ถึงที่หยุดพักและซึ่งและถึงมรดกซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน แต่เมื่อพวกท่านข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปแล้วและอาศัยในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ของท่านประทานเป็นมรดกแก่ท่านและเมื่อพระองค์ทรงให้ท่านพักจากศัตรูทั้งสิ้นรอบข้างท่านท่านจึงอยู่อย่างปลอดภัยแล้วจงไปยังสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านจะทรงเลือกไว้ในพระนามของพระองค์ประทับที่นั่นจงนำทุกสิ่งซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านไปด้วยคือเครื่องเผาบูชาทั้งตัวเครื่องสัตวบูชาของท่านทั้งทสางและเครื่องถวายทั้งเครื่องบูชาแก้บนซึ่งท่านได้บนไว้ต่อพระยาเวห์และพวกท่านจงยินดีเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งตัวท่านและบุตรชายบุตรสาวของท่านทั้งทาสทาสีของท่านและคนเลวีซึ่งอยู่ในเมืองของท่านเพราะเขาไม่มีส่วนแบ่งหรือส่วนมรดกกับท่านสถานนมัสการที่กำหนดไว้พวกท่านจงระวังให้ดีเกรงว่าท่านทั้งหลายจะถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวตามที่ใดๆซึ่งท่านเห็นชอบแต่จงถวายในสถานที่ซึ่งพระยาเวห์จะทรงเลือกท่ามกลางเผ่าหนึ่งของท่านท่านจงถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวของท่านที่นั่นณที่นั่นท่านจงทำทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านไว้อย่างไรก็ตามจะฆ่าสัตว์และรับประทานเนื้อในเมืองใดๆของท่านตามที่ท่านปรารถนาก็ได้ตามพระพรซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านทั้งผู้ที่สะอาดและผู้มีมลทินก็รับประทานได้ดังที่รับประทานเนื้อละมั่งและเนื้อกวางแต่ห้ามรับประทานเลือดท่านจงเทบนดินเหมือนเทน้ำส่วนทสางของข้าวหรือเหล้าองุ่นใหม่หรือน้ำมันหรือผลแรกจากฝูงโคหรือฝูงแพะแกะหรือของถวายแก้บนตามที่ท่านบนไว้หรือของถวายตามความสมัครใจหรือของที่ท่านนำมาถวายห้ามรับประทานในเมืองของท่านแต่ท่านจงรับประทานของเหล่านี้เฉพาะพระพระยาเวห์พระเจ้าของท่านในสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกไว้ทั้งตัวท่านและบุตรชายบุตรสาวของท่านทาสทาสีของท่านและคนเลวีที่อยู่ในเมืองของท่านท่านและท่านจงยินดีเฉพาะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านในกิจการทุกอย่างซึ่งมือของท่านได้กระทำนั้นท่านจงระวังเกรงว่าท่านจะทอดทิ้งคนเลวีตลอดเวลาที่ท่านอาศัยอยู่ในแผ่นดินของท่านเมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงขยายอาณาเขตของท่านดังที่พระองค์ทรงสัญญาไว้กับท่านแล้วนั้นและท่านจะกล่าวว่าข้าจะกินเนื้อสัตว์เพราะใจของท่านอยากกินเนื้อท่านจะรับประทานเนื้อได้ตามใจปรารถนาของท่านทุกอย่างถ้าสถานที่ ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกไว้ซึ่งสถาปนาพระนามของพระองค์ที่นั่นห่างจากท่านเกินไปท่านจงฆ่า สัตว์จากฝูงโคแพะแกะของท่านซึ่งพระยาเวห์ประทานแก่ท่านดังที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านไว้แล้วนั้นจงรับประทานในเมืองของท่านตามที่ใจปรารถนาทุกประการเถิดท่านจะรับประทานได้อย่างที่ท่านรับประทานเนื้อละมั่งเนื้อกวางทั้งผู้ที่มีมลทินและผู้ที่สะอาดก็รับประทานได้เช่นกันแต่ต้องแน่ใจว่าท่านไม่รับประทานเลือดเลยเพราะเลือดเป็นชีวิต ห้ามท่านรับประทานชีวิตพร้อมกับเนื้อ ห้ามท่านรับประทานเลือดแต่จงเทเลือดบนดินเหมือนเทน้ำห้ามรับประทานเลือดเพื่อจะเป็นการดีต่อท่านและบุตรหลานของท่านต่อไปเมื่อท่านทำสิ่งถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์แต่สิ่งบริสุทธิ์ซึ่งเป็นส่วนกำหนดจากท่านและของแก้บนของท่านนั้นท่านจงนำไปยังสถานที่ซึ่งพระยาเวห์จะทรงเลือกไว้ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวทั้งเนื้อและเลือดบนแท่นบูชาของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านท่านจงเทเลือดของเครื่องสัตวบูชาลงบนแท่นบูชาของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านแต่ส่วนเนื้อนั้นท่านรับประทานได้จงระวังที่จะเชื่อฟังถ้อยคำเหล่านี้ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านไว้เพื่อจะเป็นดีต่อท่านและลูกหลานของท่านเป็นนิจเพราะท่านทำสิ่งที่ดีและถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ตักเตือนไม่ให้นมัสการรูปเคารพเมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะขจัดประชาชาติซึ่งท่านจะเข้ายึดครองนั้นไปเสียต่อหน้าท่านเมื่อท่านเข้ายึดครองและเข้ายึดอยู่ในแผ่นดินของพวกเขานั้นจงระวังตัวว่าท่านจะไม่หลงติดตามพวกเขาหลังจากที่พวกเขาถูกทำลายต่อหน้าท่านแล้วจงระวังที่จะไม่ไต่ถามเรื่องพระของพวกเขาโดยกล่าวว่าประชาชาติเหล่านี้ปฏิบัติพระของพวกเขาอย่างไรเพื่อเราจะได้ทำเช่นนั้นเช่นกันห้ามทำอย่างนั้นต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเพราะว่าสิ่งพึงรังเกียจทุกอย่างซึ่งพระยาเวห์ทรงรังเกียจพวกเขาทำต่อพระของเขาแม้แต่บุตรชายและบุตรสาวของพวกเขาพวกเขาก็เผาด้วยไฟบูชาแด่พระของเขา ทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าบัญชาพวกท่านในวันนั้นจงระวังที่จะทำตามห้ามเพิ่มอะไรเข้าไปหรือตัดอะไรออกไป ธรรมบัญญัติบทที่สิบสามในท่ามกลางท่านเกิดมีผู้เผยพระวจนะหรือผู้เห็น ผู้ฝันเห็นเหตุการณ์ขึ้นและสำแดงหมายสำคัญหรือการอัศจรรย์แก่ท่านและหมายสำคัญหรือการอัศจรรย์ซึ่งบอกท่านนั้นสำเร็จจริง ถ้าเขากล่าวว่าให้เราติดตามพระอื่นๆกันเถิดซึ่งเป็นพระที่ท่านไม่รู้จักและให้เรามาปรนนิบัติพระเหล่านั้นท่านอย่าเชื่อฟังคำของผู้เผยพระวจนะหรือผู้ฝันเห็นเหตุการณ์คนนั้นเพราะพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านทรงลองใจพวกท่านดูเพื่อจะได้ทราบว่าพวกท่านรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านด้วยสุดใจสุดจิตของท่านหรือไม่ท่านทั้งหลายจงดำเนินตามพระยาเวห์พระเจ้าของท่านและยำเกรงพระองค์และรักษาพระบัญญัติของพระองค์และเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์ท่านจงปรนนิบัติพระองค์และติดสนิทอยู่กับพระองค์ แต่ผู้เผยพระวจนะหรือผู้ฝันเห็นเหตุการณ์คนนั้นจะต้องมีโทษถึงตายเพราะเขาได้พูดเป็นกบฏต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านผู้ทรงนำท่านออกมาจากแผ่นดินอียิปต์และทรงไถ่ท่านออกจากแดนทาสเพื่อผลักดันท่านออกไปทางซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านบัญชาให้ท่านดำเนินโดยวิธีนี้ท่านจึงขจัดความชั่วไปจากท่ามกลางท่านถ้าพี่น้องชายมารดาเดียวกับท่านหรือบุตรชายบุตรสาวของท่านหรือภรรยาที่อยู่ในอ้อมอกของท่านหรือมิตรสหายร่วมใจของท่านชักชวน ท่านอย่างลับๆว่าให้เราไปปฏิบัติพระอื่นกันเถอะ ซึ่งเป็นพระที่ท่านเองหรือบรรพบุรุษของท่านไม่รู้จักเป็นเป็นบรรดาพระของชนชาติซึ่งท่านทั้งหลายอยู่รอบท่านไม่ว่าใกล้หรือไกลจากสุดปลายแผ่นดินข้างนี้ถึงสุดปลายแผ่นดินโลกข้างโน้นท่านอย่ายอมตามหรือเชื่อฟังเขาอย่าให้ในตาของท่านสงสารเขา ท่านอย่าไว้ชีวิตเขาหรืออย่าซ่อนเขาไว้เลยท่านจงประหารเขาเสียท่านควรลงมือเป็นคนแรกในการประหารชีวิตและ ไปให้ประชาชนทั้งหมดลงมือด้วยท่านจงเอาหินขว้างเขาให้ตายเพราะเขาได้หาทางผลักท่านออกไปจากพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ผู้ทรงนำท่านออกจากแผ่นดินอียิปต์และจากแดนทาสและจากและคนอิสราเอลทั้งสิ้นจะฟังและยำเกรงไม่ทำความชั่วนี้เช่นนี้ท่ามกลางท่านอีกเลยท่านได้ยินว่าในเมืองหนึ่งเมืองใดของท่านซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานให้ท่านอาศัยอยู่นั้นมีคนเลวบางคนจากท่ามกลางท่านออกไปชักชวนชาวเมืองนั้นว่าให้เราไปปรนนิบัติพระอื่นๆกันเถิดซึ่งเป็นพระที่พวกท่านไม่รู้จักท่านจงสอบถามและอุตส่าห์ค้นคว้าและถามดูและนี่แน่ถ้าเป็นความจริงและแน่นอนว่าสิ่งพึงรังเกียจนั้นยังทำกันอยู่ท่ามกลางท่านท่านจงฆ่าชาวเมืองนั้นเสียด้วยคมดาบทำลายเสียให้สิ้นด้วยคมดาบทุกอย่างในนั้นรวมทั้งฝูงสัตว์ด้วยท่านจงเก็บของริบในเมืองนั้นเป็นกองไว้ที่ลานเมืองและเผาเมืองนั้นกับของริบทั้งหมดในเมืองนั้นด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นให้เป็นเมืองร้างอยู่เป็นนิจห้ามสร้างขึ้นมาใหม่ ห้ามสิ่งที่ต้องถวาย เจ็ดห้ามสิ่งที่ต้องทำลายถวายนั้นติดมือท่านไปเพื่อว่าพระยาเวห์จะทรงหันจากพระพิโรธยิ่งของพระองค์และทรงสำแดงพระกรุณาต่อท่านและทรงเอ็นดูท่านและทำให้ท่านทวีมากขึ้นดังที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของท่านนั้นถ้าท่านเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านคือรักษาพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ซึ่งข้าพเจ้ากำลังบัญชาท่านในวันนี้และทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน พันธสัญญาใหม่ มาระโกบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อยี่สิบเจ็ด อุปมาเรื่องผู้เช่าสวนองุ่น พระองค์กล่าวกับพวกเขาเป็นอุปมาว่าชายคนหนึ่งปลูกสวนองุ่นไว้ซึ่งมีกำแพงสร้างล้อมไว้โดยรอบและก็ขุดบ่อสำหรับเครื่องสกัดเหล้าองุ่นเขาสร้างหอคอยไว้และให้พวกชาวสวนเช่าแล้วก็เดินทางไปต่างประเทศ เวลาเก็บผลเขาใช้คนรับใช้คนหนึ่งไปหาพวกคนเช่าสวนเพื่อจะรับส่วนปันผล จากคนเช่าสวนบ้างคนเช่าสวนจับตัวเขาไว้ทุบตีและก็ไล่เขากลับไปมือเปล่าชายเจ้าของสวนจึงส่งคนรับใช้อีกคนไปพวกเขาทำร้ายที่ศีรษะและลบหลู่เขาเขาใช้ อีกคนไปซึ่งพวกเขาก็ฆ่าเสียคนอื่นๆอีกจำนวนมากก็เช่นกันบ้างก็ถูกเฆี่ยนบ้างก็ถูกฆ่าเจ้า ชายเจ้าของสวนเหลือที่จะส่งไปคือลูกชายที่รักเขาส่งไปหาเป็นคนสุดท้ายโดยกล่าวคิดว่าพวกเขาจะนับถือลูกของเราคนนั้น แต่พวกคนเช่าสวนพูดกันว่าคนนี้เป็นทายาทมาช่วยกันฆ่าเขาเถิดแล้วมรดกจะได้ตกเป็นของพวกเราเขาทั้งหลายจึงจับตัวลูกคนนั้นฆ่าเสียแล้วโยนตัวออกไปจากสวนองุ่นเจ้าของสวนองุ่นจะทำอย่างไรเขาจะมาฆ่าพวกคนเช่าสวนและยกสวนองุ่นให้คนอื่นๆไปพวกท่านไม่เคยอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้หรือว่าศิลาที่พวกช่างก่อสร้างทิ้งได้กลายเป็นศิลามุมเอกพระเจ้าได้กระทำการนี้และทำสิ่งวิเศษยิ่งในสายตาของเราพวกเขาก็พยายามที่จะจับกุมพระเยซูแต่ก็ยังกลัวฝูงชนเพราะเขาทราบว่าพระองค์กล่าวเป็นอุปมาเพื่อกระทบพวกเขาเองซึ่ง จึงเดินจากพระองค์ไป คำถามเรื่องการเสียภาษี ครั้นแล้วพวกเขาจึงให้บรรดาฟาริสีและบางคนในพรรคของคนเฮโรดไปหาพระเยซูเพื่อจะจับผิดในสิ่งที่พระองค์กล่าว พวกเขาจึงมาพูดกับพระองค์ว่าอาจารย์ พวกเราทราบว่าท่านพูดความจริงและไม่เขวไปตามมนุษย์ เพราะท่านไม่เอาใจผู้ใด แต่สั่งสอนในวิถีทางของพระเจ้าตามความจริง ถูกต้องตามกฎเกณฑ์หรือไม่สั่งสอน ในวิถีทางของพระเจ้าตามความจริงถูกต้องตามกฎหรือไม่ในการเสียภาษีให้แก่ซีซ่า พวกเราควรจ่ายหรือไม่ แต่พระเยซูทราบพวกเป็นพวกหน้าไหว้หลังหลอก พระองค์กล่าวกับว่าทำไม จึงทดสอบเราเอาเงินเหรียญเดนาริอันมาให้เราดูซิ และพวกเขาก็เอามาให้ พระองค์กล่าวกับพวกเขาว่ารูปและคำจารึกนี้เป็นของใคร เขาทั้งหลายตอบว่าของซีซ่า พระเยซูจึงกล่าวว่าสิ่งที่เป็นของซีซ่าก็จงให้แก่ซีซ่า และสิ่งที่เป็นของพระเจ้าก็จงให้แด่พระเจ้า และพวกเขาก็อัศจรรย์ใจในพระองค์ ความสงสัยเรื่องวันที่ฟื้นคืนชีวิต พวกสะดูสีซึ่งเชื่อว่าไม่มีการฟื้นคืนชีวิตจากความตายได้มาหาพระองค์และถามว่าอาจารย์ ตามที่โมเสสได้เขียนไว้ให้พวกเราว่าถ้าชายใดตายไปแต่ภรรยายังอยู่โดยไม่มีบุตรด้วยกัน น้องชายของคนที่ตายควรรับหญิงม่ายไว้เพื่อจะมีบุตรสืบตระกูลให้พี่ชายของเขา มีพี่น้องที่เป็นชายอยู่เจ็ดคน คนแรกมีภรรยาและตายโดยไม่มีบุตร คนที่สองสมรสกับนางแล้วก็ตายโดยไม่มีบุตรด้วยกัน ทั้งสามก็เช่นกัน ดังนั้นทั้งเจ็ดคนไม่ได้มีบุตรสืบตระกูลเลย ในที่สุดหญิงคนนั้นก็ตายไปด้วย ในวันที่ฟื้นคืนชีวิตจากความตาย เมื่อเขาเหล่านั้นฟื้นคืนชีวิตแล้ว นางเป็นภรรยาของใคร ในเมื่อทั้งเจ็ดคนได้นางเป็นภรรยา พระเยซูกล่าวกับพวกเขาว่า เหตุที่พวกท่านผิด ก็เป็นเพราะว่าพวกท่านไม่รู้พระคัมภีร์และอานุภาพของพระเจ้าใช่ไหม ด้วยว่าเมื่อผู้ฟื้นคืนชีวิตจากความตาย พวกเขาจะไม่มีการสมรสหรือการยกให้เป็นสามีภรรยากัน แต่จะเป็นเหมือนกับพวกทูตสวรรค์ในฟ้าสวรรค์ แต่เรื่องจริงที่ว่าคนตายฟื้นคืนชีวิตอีก ท่านไม่เคยอ่านในฉบับของโมเสสหรือในตอนที่เกี่ยวกับพุ่มไม้ที่ลุกเป็นไฟ พระเจ้ากล่าวกับเขาว่าเราเป็นพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัค และพระเจ้าของยาโคบ พระองค์ไม่ใช่พระเจ้าของคนตาย แต่เป็นพระเจ้าของคนเป็น พวกท่านเข้าใจผิดเป็นอย่างมากทีเดียว ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ หากมีข้อแนะนำข้อเสนอแนะ ประการใดอ่านเร็วไปอ่านช้าไปตัวหนังสือเล็กดูไม่ทัน แนะนำมาได้ที่ คอมเมนต์ด้านล่าง พระเจ้าอวยพรครับ